วันที่ สิบแปด มกราคมนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะครับ ย้อนกลับไปในอดีตนั้นมีหลักฐานปรากฏว่าเป็นวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำยุทธหัตถีมีชัยชนะเหนือพระมหาอุปราชา ค่ำคืนนี้ครับ ไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ ผ่านภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรติดตามจากรายงานครับ
ชัยชนะเหนือสงครามยุทธหัตถีคือหนึ่งในเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ที่พระนเรศวรมหาราชทรงสร้างวีรกรรมกู้อิสรภาพของไทย
มาเถิดพ่อพายชัยยานุภาพ
จากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งแรกได้อย่างสง่างาม พันเอกวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกและในฐานะนักแสดงนำผู้รับบทสมเด็จพระเอกาทศรสเปิดเผยว่า
รายละเอียดได้ดี แต่ถ้าทีวี
ข้อเท็จจริงนี้เป็นหนึ่งในเหตุผลประกอบการกำหนดวันกองทัพไทยของกระทรวงกลาโหมเมื่อปีพุทธศักราช
รุ่นเก่าๆจอแบนยุคแรกๆเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่
สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
มีความกล้าหาญ
ที่มีมติกำหนดให้ตรงกับวันคล้ายวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีมี
มี มีความเสียสละมีความอดทน พวกมันมา
ให้รู้แพ้รู้ชนะเสียเลยในบัดนี้
ชัยชนะต่อพระมหาอุปราชา
จะได้รู้กันว่า
ความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ที่เป็นทหารเนี่ยนะครับทุกๆเหล่าทัพเนี่ยก็คิดว่าวันนี้เป็นวันแห่งสัญลักษณ์อยู่แล้วการทำสงครามเป็นสัญลักษณ์ของโดยใช้ช้างจริงๆในภูมิภาคนี่มีน้อยที่จะเป็นสงครามที่คน ได้จดจำ
แต่เดิมการคำนวณวันจันทร์แรมสองค่ำเดือนยี่ปีมะโรงจุลศักราช เก้าร้อยห้าสิบสี่ กำหนดตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ดังนั้นนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม คณะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบตามที่กระทรวงกลาโหมเสนอมนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน